โอ้โหต้องดุนกันมาเลยเว้ย นี่ ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่ได้รางวัลเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอเวลากันนิดนึงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอเวลากันนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีรางวัลในน้องเป้วนะครับน้องอินเมย์
ไปไป ชีวิตคนเราเกิดมา จะรวยหรือว่าจะจนก็คงจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และวาสนาของเราธาดาในชาตินี้เกิดมา ได้เป็นเพียงแค่เด็กวัดเท่านั้น แต่ว่าโชคก็ยังเข้าข้างอยู่บ้างเพราะว่า เราธาดาเนี่ย ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไร ได้ไปรู้จักกับเพื่อนรุ่นพี่ มีชื่อว่าสักกริน สักกรินเนี่ยเป็น ข้าราชการอยู่ในเมืองหลวงและเคยได้ให้สัญญากับเราธาราเอาไว้